อำเภอเวียงสานะครับเป็นหมายถึงอำเภอประตูสู่เมืองน่านเนาะนะครับอำเภอเวียงสามีประวัติของตัวเองนะครับ ขอโทษนะฝนเริ่มมา เราจะเอายังไงดี อำเภอเวียงสานะครับเป็นอำเภอที่ถือว่าเป็นประตูสู่เมืองน่านนะครับเป็นอำเภอแรกที่ถ้าเข้ามาจังหวัดน่านปุ๊บก็ต้องมาเจออำเภอเวียงสาก่อนนะครับ อำเภอนี้ก็มีเรื่องเล่าของตัวเองนะครับมีประวัติศาสตร์ที่ร่วมกับความเป็นเมืองน่านนะครับแล้วก็อยู่ในพงศาวดารเมืองน่านเช่นกันความเชื่อของท้องถิ่นและเรื่องเล่ามีความเชื่อเรื่องพูดผีผีบรรพบุรุษผีเจ้าเมืองหรือเราเรียกคนที่นี่จะเรียกว่าผีเจ้าเวียงสาครับต่อมาเนี่ยนักวิชาการชั้นหลังพยายามฟื้นเวียงเนี่ยก็พยายามเชื่อมประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจากเรื่องเล่ามาสู่ความหมายในพื้นที่ ศูนย์นักศึกษาที่ได้พยายามศึกษาประวัติศาสตร์ของเมืองเนี่ยเราก็แบ่งเอามาสัก3ช่วงเวลาช่วงเวลาแรกก็คือเป็นช่วงเวลาพัฒนาการของความเป็นเวียงสาช่วงที่2เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราได้เห็นในหลักฐานพงศาวดารของจังหวัดน่านที่กล่าวถึงอำเภอเวียงสาในฐานะเป็นหัวเมืองหน้าด่านหัวเมืองประเทศราชของฝั่งเมืองน่านแล้วก็จะมีบทบาทในการฟื้นเมืองน่านร่วมกับยุคสมัยเจ้าฟ้าอัฏฐวรปัญโญนะครับเขาเรียกว่ายุคฟื้นน่านเข้าใจว่ายุคสมัยนั้นนะครับมันเป็นฟื้นน่านคงขาดแคลนช่างการพึ่งพาช่างจากฝั่งลาวเนี่ยจะมีนัยยะที่สูงมากฉะนั้นฝีมือเชิงช่างเนี่ยก็จะเป็นแบบล้านช้างแต่ว่ายังคงเอาอิทธิพลกลิ่นอายทางล้านนาก็คือทรงม้าต่างไหมองค์พระวิหารหลังนี้ถือว่าเป็นเครื่องไม้ขนาดใหญ่หลังใหญ่ที่สุดและเป็นเครื่องไม้ที่ยังสมบูรณ์และรักษาไว้ก็คือวัดบุญยืนพระอารามหลวงแต่ว่าเล่าเรื่องราวยังคงมีรากของความเชื่อแล้วก็ศิลปะแบบสุโขทัยก็มีปางยืนนักประวัติศาสตร์เขาก็บอกว่ามันเป็นศิลปะแบบสกุลช่างน่านแหละคือมันไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าได้รับอิทธิพลของกลุ่มช่างไหนแต่ว่ามันเป็นการผสมผสานของหลายๆช่างอยู่ในตัวสถาปัตยกรรม เก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่มือก็คือหมายความว่าในยุคสมัยหนึ่งนโยบายที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อตีต้อนเอาผู้คนได้ก็จะเอามารวมไว้ซึ่งอันนี้สำคัญมากว่าทำไมเมืองน่านจริงๆก็ไม่ใช่แค่เมืองน่านนะครับอีกหลายเมืองเนี่ยมีความเป็น multiculture ความเป็นพหุวัฒนธรรมสูงมาก ช่วงที่3ที่เราเห็นก็คือการ develop เมือง พอเจ้าฟ้าถาวรโยท่านย้ายเวียงไปอยู่เมืองน่านท่านก็ไม่ได้ทิ้งเวียงป้อคือไม่ได้ทิ้งเวียงสานะครับสิ่งที่เห็นชัดประจักษ์พยานชัดเจนก็คือถนนเจ้าฟ้าเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างเมืองน่านกับเวียงสา พอเราเข้าไปศึกษาระดับพื้นที่จริงๆเราบอกเฮ้ยมันมีประวัติศาสตร์ที่มันเป็นของท้องถิ่นอยู่ มันเป็นเรื่องเล่าของคนในพื้นที่อยู่แต่มันไม่ได้ถูกบันทึกแล้วมันถูกทิ้งแล้วก็ถูกละเลยนั้นเราก็คิดว่าเราอยากทำประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแล้วก็ทำแผนที่ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นผ่านหมู่บ้านผ่านชุมชนต่างๆที่อยู่ติดน้ำเนี่ย ตลอดแนวแม่น้ำน่านเนี่ยจะเป็นชุมชนโบราณอายุ300ปีเนี่ยซึ่งมันยังคงเหลือทั้งตัวบ้าน ศูนย์กลางของชุมชนคือวัด วัดนี่คือหัวใจเลยวัดทุกวัดของเมืองน่านนะจะหันหน้าหาแม่น้ำแค่ทักษะการวางหมู่บ้านนี่ก็เจ๋งแล้ว เราก็คิดว่าเรามีหลักฐานมากพอในการศึกษาเรื่องเรือเนาะเรือคือสมบัติของท้องถิ่นเรือคือสมบัติของชุมชน และทุกชุมชนมีความหวงแหนและรักเรือมากเรือทุกลำจะถูกจัดวางและจัดแสดงอย่างเหมาะสมในแต่ละชุมชนอย่างกรณีบุญยืนเนี่ยเขารักมากคือเจ้าแม่สายฟ้า เขาก็จะนำเสนอและจัดแสดงอยู่ที่ข่วงเวียงสานะครับ ก่อนที่จะใช้ถนนเจ้าฟ้าเนี่ยเขาก็ใช้ทางน้ำเนาะแล้วหมู่บ้านแต่ละจุดเนี่ยก็จะเป็นที่ที่พำนักหรือที่พักของเจ้าหลวงนะครับซึ่งการล่องน้ำเดินทางจากเวียงป้อมาจนถึงเมืองน่านใช้เวลา 6-7 ชั่วโมงทุกวันนี้เขาเรียกว่าท่าหาปลานะท่าหาปลาของพี่น้องบ้านไผ่งามนะครับ พี่น้องบ้านขึงเขามีท่าหาปลาซึ่งเขาจะบอกว่าท่านี้เคยมีเจ้าหลวงแวะพักนะ ถ้าเราศึกษาเรื่องเล่าระหว่างประวัติของแม่น้ำเนี่ยเส้นทางแต่ละจุดของชุมชนที่ติดน้ำเนี่ยผมว่าเราจะได้ ฐานข้อมูลที่สำคัญอีกมากมายแล้วมันจะต่อจิ๊กซอว์เรื่องประวัติศาสตร์เมืองน่านได้สมบูรณ์มากขึ้นเล่าครบมิติมากขึ้น แต่ละหมู่บ้านก็มาต่างกรรมต่างวาระนะอย่างผมยกตัวอย่างบ้านดอนแท่นอันนี้ก็เป็นชุมชนพี่น้องงิ้วหรือบ้านดอนชัยก็ติดน้ำเลยเขาก็จะเป็นไทยยวนซึ่งถูกต้อนมาตั้งแต่สมัย เชียงแสนแตกหรือ บ้านตันจุมอันนี้ก็เป็นพี่น้องไทยยวนเหมือนกันถูกต้อนมาในคราวเดียวกันบ้านน้ำปั้วอันนี้ก็เป็นพี่น้องลาวหลวงนะฮะคือมาในช่วงที่น่านสูญเสียแขวงชัยบุรีให้กับฝรั่งเศส อำเภอเวียงสาเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่เจริญสุดเป็นที่รวมผู้คนเป็นปากแม่น้ำรวมแม่น้ำสาขาแม่น้ำน่านถึง 5-6 สายเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเห็นก็คือมีโรงเลื่อยอยู่ที่อำเภอเวียงสา เมืองน่านเป็นเมืองแห่งการหลอมรวมผู้คนนะครับผ่านเมืองท่าเมืองมีการเปิดสัมปทานป่าโดยภาครัฐที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นมีการอพยพของผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่ในเวียงสาอย่างมากก็ทำให้เกิดความคึกคักของเมืองนะครับ
ลงเรื่อยเกิดมาผมก็เห็นแล้วสัมปทานหลักๆจะอยู่ที่แพร่แล้วเขาก็ยังมีลูกข่ายออกมาจนถึงน่านถ้าไม้นี่ผมว่ามันเป็นสัมปทานเฉพาะเจ้าเนาะมันมีผลประโยชน์ของคนกลุ่มไม่ใหญ่เรื่องของแรงงานมันจะเป็นคนพื้นที่แล้วก็ใช้ช้างเด็กๆก็ยังเห็นช้างอยู่มีเจ้าของช้างรับจ้างลากไม้ก็ยังมีอยู่
การทำไม้มันก็เชื่อมโยงกับคนในพื้นที่ด้วยคาเฟ่จางน่านเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนว่าตระกูลนี้ก็คือเคยทำสัมปทานป่าแล้วก็มีกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับช้างและภูมิปัญญาในการจัดการช้างมันก็เลยทำให้มีการรวมผู้คน พอรวมผู้คนมันเกิดเศรษฐกิจมันก็กลายเป็นย่าน นะครับมันก็มีการค้าขายพี่น้องไทยจีนก็เข้ามามีบทบาทนะครับมีธุรกิจมากมายมี ตลาดพอมีตลาดมีย่านปุ๊บมันก็มีการรวมตัวหลายกิจกรรมในสังคมเนาะ
ในอดีตนะครับเวียงสาเป็นย่านการค้าที่สำคัญจุดหนึ่งนะครับทางคนทางน่านใต้ไม่ว่าเมื่อก่อนก็คือจากทางนาน้อยหรือทางฝั่งลาวเขาก็ข้ามมาซื้อของที่นี่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวจังหวัด นะครับเมื่อก่อนเนี้ย ถามว่าความเจริญของย่านธุรกิจทางเวียงสาเนี่ยก็ไม่ได้แพ้ตัวเมืองเมื่อก่อนเนี่ยประมาณ 2-3 ทุ่มร้านก็ยังเปิดอยู่นะครับคนก็ยังเดินออกมาหาซื้อเสื้อผ้ากันอยู่ตรงใกล้ๆตรงนี้ตอนผมเด็กๆนะมันก็เพิ่งจะสัก 40-50 ปีก่อนนะมันก็จะมีโรงหนังเล็กๆเป็นกลางวันตอนเช้าเป็นตลาด ตอนเย็นเขาก็เอาผ้ามาล้อมเอาผ้าขาวมาปิดนะครับแล้วก็เป็นวิกอะอย่างนั้นอะแล้วก็ <laughs> มาฉายหนังโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นโรงที่เราไปดูกันอะสาสวรรค์
ไปช่วงที่ยังเป็นวิกอะเรื่องอะไรบ้างพอจะจำได้
โอ้โห <laughs> เดชไอ้ด้วน <laughs> ประมาณนี้นะ
สมัยก่อนนะคะเวียงสาเนี่ยเราก็จะเป็นเมืองผ่านที่เงียบๆแต่เศรษฐกิจดีมากเพราะว่าชาวบ้านเขาเกษตรกรรมแล้วเขาก็จะมี ถั่วลิสงมาขายให้กับไซโลมีข้าวโพดมีฝ้ายแต่ก่อนเราทำฝ้ายด้วยที่นี่บ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับโรงหนังพอดีทุกๆหัวค่ำอะค่ะจะมายืนรออยู่หน้าบ้านเพื่อรอฟังเพลงมาร์ชเราก็จะตื่นเต้นจะไปดูคนดีกว่าเพราะคนจะมาเยอะมากมาดูหนังในโรงหนังก็จะเป็นเก้าอี้ไม้เป็นแถวยาวๆเก้าอี้ไม้ยาวๆซึ่งเราเก็บไว้อยู่2ตัวยังมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะชั้นบนก็จะเป็น ringside หน่อยก็จะเป็นเก้าอี้ที่พับได้แต่ก็ยังจะเป็นไม้อยู่5 บาท10 บาทค่ะค่าตั๋วหนัง
ความคึกคักของเมืองมีองค์ประกอบของเมืองที่น่าสนใจมีโรงมหรสพมีโรงหนังมีโรงภาพยนตร์นะฮะมีร้านรวงร้านค้ามีตลาดที่มีการค้าขายอย่างคึกคักแล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมสินค้าและก็การค้าขายของคนแถบน่านตอนใต้นะโดยเฉพาะบทบาทของพี่น้องคนไทยจีนนะครับที่มาพำนัก อยู่ที่อำเภอเวียงสาแล้วก็น่าจะเป็นพื้นที่แห่งแรกที่พี่น้องไทยจีนเข้ามานะครับซึ่งกลุ่มพี่น้องไทยจีนที่เข้ามาในพื้นที่เวียงสาเนี่ยมีบทบาทสูงมากในเรื่องของการพัฒนาเมืองแล้วก็ขยายธุรกิจการค้าขายไปจนถึงตัวเมืองน่าน
ขายทุกอย่างอ่ะ เป็นเครื่องครัว ของใช้เสื้อผ้า เครื่องเขียนเด็กนักเรียน แล้วก็ ของชำร่วยหรือว่าเกษตร จอบเสียมมีหมด เพราะเราซื้อของกรุงเทพคนเดียว ไปทุกเดือนกรุงเทพเนี่ยขึ้นรถกว่าจะไปถึงกรุงเทพ2 วัน จากนี่ขึ้นรถไปเด่นชัย เด่นชัยต้องไปลงพิโลก ของนี่เข้ามาจากตู้รถไฟ เป็นชาวบ้านเนี่ย เป็นแถวน้ำมวบบ้านไรน่าน เป็นชาวบ้านหมดอ่ะ ลาวก็มา
สมัยก่อนมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็หลักๆส่วนหนึ่งก็คือจะมารถไฟมาลงที่เด่นชัยเด่นชัยก็มียี่ปัวอยู่แต่ที่บ้านนี่ก็ยังเหลือหลักฐานบางชิ้นว่ายี่ปัวคนนั้นเนี่ยเคยส่งของมาที่นี่อากงผมเข้ามาอยู่ก็ตั้งรกรากแล้วก็เข้ามา สร้างอาคารหลังนี้ซึ่งเป็นอาคารหลังแรกอาคารพาณิชย์ที่เป็นตัวตึกนะครับหลังแรกของจังหวัดน่านบ้านหลังนี้ไม่ใช่ก่ออิฐหรือปูนนะเป็นการเทขึ้นแบบแล้วก็เทผนัง แล้วก็ทุกอย่างก็จะใช้วิธีหล่อเอาเขาใช้เทคนิคจากเมืองจีนมา
นี่เรียกกระดิ่งจรวด อาม่าก็มีโอกาสได้ติดต่อค้าขายกับน้ำมันก๊าซตามงกุฎ ซึ่งปัจจุบันก็คือเป็นประวัติศาสตร์ของบริษัทเชลแห่งประเทศไทยค่ะเจาะปิ๊บขายขายดีมาก ฐานะการค้าขายมันก็เริ่มหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เริ่มขยับขยายเป็นปั๊มน้ำมันจักรยานก็ยังทำอยู่เพราะว่ามันเป็นยุคที่ยังมีการคมนาคมรถยังเข้ามาไม่เยอะค่ะ ลูกหลานของอาม่าเนี่ยก็มีหลายคนม่าก็เลยส่งให้ลูกหลานแต่ละคนเนี่ยไปเติบโตพ่อก็ได้มาตั้งหลักปักฐานที่เวียงสา
ที่เวียงสาอย่างที่บอกว่ามันเป็นชุมชนของคนจีนทำธุรกิจการค้า แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการร่วมมือกันในการพัฒนาก็คือร่วมกันสร้างโรงเรียนสอนภาษาจีนที่เวียงสาก็จะมีโรงเรียนไคหนำ
โรงเรียนไคหนำเป็นโรงเรียนไทยจีนแห่งแรกของจังหวัดน่านนะครับ อันนี้ก็เป็นหมุดหมายเหตุสำคัญเชิงประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นเหมือนกันว่าจังหวัดน่านในกรณีพื้นที่อำเภอเวียงสาเนี่ยเป็นพื้นที่เริ่มต้นประวัติศาสตร์พี่น้องไทยจีนด้วย
คุณตานี่เป็นนักเรียนไข่หนำรุ่นแรก แล้วแม่ก็มาถามว่า แล้วก็ได้คะแนนอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย เขาบอกว่าไม่ได้ที่หนึ่งก็ที่สอง แล้วในห้องมีกี่คนเขาบอกมี2 คน
กลไกสำคัญที่สุดก็คือพลเมืองว่าเขาจะมองเรื่องของการพัฒนาเมืองในทิศทางใด แล้วก็จะรักษาความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นไว้ได้อย่างไร อันนี้คือเป็นโจทย์ใหญ่นะของคนเวียงสา อำเภอเวียงสาได้เป็นหมุดหมายสำคัญคือเป็นรอยพระบาทแรก พี่น้องคนอำเภอเวียงสาเรียนรู้ร่วมกันที่จะรักษาศาลากลาง ที่ว่าการอำเภอหลังเก่าให้ยังคงสภาพปัจจุบัน เพื่อเป็นอนุสรณ์รอยพระบาทแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ ชั้นล่างก็ยังคงถูกใช้งานเป็นสำนักงานของเทศบาลเมือง ชั้นบนก็จะเป็นอาไข่นะครับ เป็นการเก็บข้อมูลประวัติศาสตร์ของเวียงสา ก็พยายามรวบรวมข้อมูลประวัติศาสตร์ ทั้งเรื่องของประเพณีแข่งเรือ ครูภูมิปัญญาอะไรเงี้ย ของใช้ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะพยายามให้เป็นฐานข้อมูลของเวียงสา
เริ่มต้นนี่ประมาณปี 50 ถึง 52 ค่ะใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่งช่วงนั้นได้กลับมาอยู่ที่บ้านคือหลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตจากที่อื่นเยอะมากละกลุ่มที่เขาจะเริ่มทำท่องเที่ยวให้เมืองน่านเข้ามาช่วยคือกลุ่มสาโฟโต้ค่ะเข้ามา ตอนนั้นปรากฏว่าข้อมูลที่เรารวบรวมไว้น่ะมันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลยโปรเจกต์แรกสุดที่เราทำคือเราพยายามรวบรวมเรื่องราวและเรื่องเล่าของจุดต่างๆที่เราคิดว่าจะนำเสนอ ในชุดแรกก่อนเราก็เริ่มกำหนดจุดขึ้นมาเป็น5จุดเริ่มวัดก่อนเนาะวัดบุญยืนพระอารามหลวงข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอาคารที่ทำการเก่าของที่ว่าการอำเภอซึ่งปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนล่องใต้มาก็จะไปเจอกับสลาอีกท่านหนึ่งก่อนสลาที่เป็นงานช่างฝีมือสกุลน่านเนี่ยนะคะแล้วก็มาที่เฮือนรบถีบแล้วก็ไปชุมชนดอนชัยปรากฏว่าโปรแกรมนั้นถูกนำเสนอออกสื่อเยอะมากซึ่งเราก็ไม่ทราบมาก่อนเราก็เลยต้องปรับกันใหม่แล้วเราก็ช่วยกัน ทำมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ค่ะ
ปิดร้านนี้ไป 20 ปี ทุกคนก็ผ่านหน้าบ้านเขาก็บอกว่าตึกหลังแรกของน่านน่าจะเปิดเนาะ มันเป็นตึกเก่านะใครๆก็อยากมาดูแล้วทางก็มีชมรม ท่องเที่ยวน่านใต้หลายๆคนนะครับเขาก็พยายามจะทำฟื้นกันขึ้นมาก็เลย ทนเสียง <laughs> จะเรียกว่าเรียกร้องหรือกดดันก็แล้วแต่ว่าเอ้ยเอาทำมาเหอะผมก็เลยเอาของใช้เวลาคือ1ซ่อมบ้านแล้วก็เอาสินค้าขึ้นกลับมาเรียงพยายามนึกถึงว่าตอนเด็กๆเราเคยช่วยเตี่ยแม่ขายของยังไงมันอยู่ตรงไหนอาจจะสลับที่บ้างแต่ว่าเราต้องจัด category อย่างที่บอกว่าของที่อยู่ในร้านเรามัน represent มันบอกเล่าเรื่องราวของช่วงเวลาหนึ่งของอดีตมันไม่ใช่จุดเวลามันเป็นช่วงของเวลาแล้วมันก็หยุดไปเราก็เลยพาคนกลับมาว่าเรากลับมาสะดุดในช่วงอดีตสักครั้งหนึ่งนะครับว่าณเวลานั้นมันมีเรื่องราวของมันอยู่แล้วมันก็มีเรื่องราวที่ วันนี้มันยังขาดเรื่องของการเติมชีวิตเข้าไป นะครับก็เราก็เลยมองว่ามันเป็นคำว่าสะดุดเวลาน่าจะเหมาะทั้งที่คุยกันเราก็ยังไม่เหมือนใคร
ก็ช่วงหลังนี่มัน รู้สึกว่าเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะลูกก็มีความคิดว่าแม่ไปจัดอย่างนั้นเราไม่ค้าขายละ จัดมาให้ เขาดู โอเค แล้วก็ของที่หูกระจุกกระจายเราไม่รู้วันที่จำไม่ได้แล้วแม่อยู่ตรงไหนมั่ง ลูกก็ไปจัดเอาออกมา บางทีแม่ไม่รู้ละลืมไปละ พอเกิดน้ำท่วมเมื่อ24หรือว่า38ตอนนั้นเสียหายมากท่วมถึงตรงประตู
มันเช้งมากเลยค่ะน้ำท่วมใหญ่เป็นความเสียหายความสูญเสียมากกว่าค่ะเช่นรูปภาพของครอบครัวของบรรพบุรุษ ต่างๆที่ทุกคนไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยไงคะ แต่บังเอิญว่าจักรยานที่เรามีอยู่คือเหล็กคุณภาพสูงมากจากยุโรปในสมัยก่อนนะเพราะฉะนั้น พวกนี้ก็เลยยังหลงเหลืออยู่นะคะเราก็เลยเอากลับมา ทำให้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะจากที่เขานอนหลับนิ่งสนิทไปหลายปีเราอยากให้คนที่เข้ามาเมืองสาในยุคปัจจุบันเนี่ยได้มองเห็นว่าในอดีตเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมีความสามัคคีมีความร่วมมือกันแค่ไหนคนเมืองหมายถึงคนพื้นเมืองอะค่ะคนอู้กำเมืองเนี่ยค่ะกับชุมชนชาวจีนที่เขาอพยพมาทำการค้าขายแล้วก็สร้างสังคมในตลาดเขาอยู่ร่วมกันได้ยังไงเขามีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันได้แม้ว่าความเชื่อจะแตกต่างกันนะคะรวมถึงคนที่มีศักยภาพเพียงพอเช่นมีตึกเก่าบ้านเก่าโรงเรียนเก่าใครพร้อม ก็ทำมาก็ฟื้นฟูอย่างเช่นของเรามีรถถีบเราก็จะทำเรื่องรถถีบก็จะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดใหม่ค่ะ
ถ้าจะเอาธุรกิจแบบสมัยใหม่มันง่ายมันก็ขึ้นโชะโชะโชะแม้แต่ในตัวจังหวัดก็มีคนชวนผมนะว่าเขามีพื้นที่อยู่สร้างตึกให้เลยเอาไหม <laughs> ผมบอกเฮ้ยบ้านผมขออยู่กับบ้านผมก็ดีกว่าที่แม่ผมอยู่ตรงนี้เราก็เลยคิดว่ายังไงพื้นถิ่นเราก็ อย่างน้อยทำให้เกิดภาพขึ้นมาได้คุณอยากมาเที่ยวน่าน แวะเวียงสาเวียงสายังมีอะไรน่าสนใจมีเสน่ห์ที่ยังซ่อนอยู่
ถ้ามาเวียงสานะคะเราอยากจะให้จอดรถไว้เป็นที่อะค่ะแล้วก็ค่อยๆเดินละเลียดเที่ยวอย่างเงี้ย จะได้อะไรที่มากกว่าคุณมาตามแมปมาตามรีวิวในโซเชียลทั้งหลายอะนะคะแล้วก็แค่ไปถึงแล้วก็ถ่ายรูปโฉบแล้วก็กลับเราว่ามันมีคุณค่ามากกว่านั้นเยอะเลยค่ะต้องให้เวลากับเวียงสาแล้วคุณจะรู้ว่ามันมีความสุขแค่ไหนเนาะคนเจ้าของบ้านก็มีความสุขนะที่มาเที่ยวแต่ว่าเราได้เล่าเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน